เจนสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปตรัง ไม่ใช่ค่ะ เราก็ยังอยู่กันที่ภูเก็ตนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปทานข้าวมันไก่ ข้าวหมูกรอบที่เป็นสูตรมาจากเมืองตรังนะคะ ทุกคน ร้านนี้เปิดมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะทุกคน แต่มีการโยกย้ายร้านไปต่างๆนานา ทราบมาว่าเจ้าของร้านเนี่ยค่ะ เคยเป็นอดีตนักมวยนะคะ ทุกคนที่มาจากเมืองตรังนะคะ ร้านนี้นะคะจะชื่อว่าร้านโกเต๊กข้าวมันไก่นะคะ จะอยู่ถนนหลวงพ่อนะคะของของของเมืองภูเก็ตเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ หน้าตาอาหารรสชาติอาหารนะคะ แล้วก็หมูกรอบที่นี่ขึ้นชื่อ เหมือนกับ มันมีความรสชาติคล้ายๆกับหมูย่างเมืองตรังจริงๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสัมผัสนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ
คนละร้าน ไอ้ป่า ว้าว น่ากินมากเลย ไปนั่งเลย นั่งเลยจ้ะ
พอแล้วจ๊ะ
ข้าวอะไรครับ
ข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบ
ข้าวมันไก่
ข้าวรวม
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่หนึ่งแล้วก็ข้าว รวมดีกว่าข้าวรวมหนึ่งแล้วก็ก๋วยจั๊บหนึ่ง
ก๋วยจั๊บใส่ทุกอย่างนะจ๊ะ ไก่แค่ไหนไหมจ๊ะ แค่ไหนเอาไหมไก่แค่ไหนเอาไหม
ฮะ เอาเครื่องในไหม
พิเศษค่ะจ๊ะ
พิเศษไหม
หรือว่าจาน
อะไรนะ
เอาหมูกรอบอย่างเดียวสักจานหนึ่ง
หมูกรอบอย่างเดียวจานหนึ่งครับ
จะทดสอบความกรอบ
อ๋อก๋วยจั๊บ
จับมาไว้
จับมาไวมากเลย
น้ำดำ เอา
อันนี้คือก๋วยจั๊บนะครับ
น้ำดำ
น้ำดำดีมาก อ๋อ อืม ครับ อืม
หมูกรอบ
มีหมูกรอบด้วยหมูกรอบ อันนี้โอเลี้ยงและโอวัลตินเย็นนะครับ
อันนี้ข้าวมันไก่
ข้าว
พิเศษ
ข้าวมันไก่พิเศษใส่เครื่องในด้วย อันนี้ข้าวอะไร
ข้าวรวมมิตร
อันนี้ข้าวรวมมิตรนะครับ อ๋อ อ๋อ
ก็ต้องน้ำ ซีอิ๊ว ซีอิ๊วหวานด้วย
อ๋อครับเอาเลยครับ
ชิม ข้าวอันนี้ก่อนอะไรนะมันไก่ก่อน มันไก่
เป็นไงบ้าง
หอมข้าวหอม อืม อร่อย สุดท้าย
อ๋อครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากพี่
ร้อนนะคะระวัง
ครับ หอมไหม
ข้าวหอม ทีเด็ดอยู่ที่หมูกรอบค่ะทุกคนมาลอง
หมูกรอบหมูกรอบ เออดังหมูกรอบอ่ะตังใช่ไหม
สุดท้าย
มาจากตรัง
หมูกรอบเขาก็จะคล้ายๆกับหมูย่างเมืองตรังค่ะทุกคน
จริงเหรอ
เนื้อก่อน
คล้ายๆหมูย่างเมืองตรังเลย
ใช่นี่ข้าวสูตรเมืองตรังนะจ๊ะดูดูหนังก่อน
เออแต่มันนางนาง นางมันคุ้นๆนะ
จะกินแล้วนะ อืม
กรุบกรับเลยนะได้ยินเสียงด้วยกรุบกรับ
นี่ดูนี่เราสั่งเนื้อเผื่อมาด้วย
อันนี้สองขีด
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
ลองหมูแดงลองหมูแดง
หมูแดงเหรอ
หมูย่างหมูแดงหมูแดง
อืม
แดงก็หมูย่างเลย
อืม
อืม นุ่ม มีความแน่นมีความนุ่ม ลองน้ำซุป
น้ำซุป
อืม
หอมดีไหม
หอม
อ่ะอันนี้มาลองก๋วยจั๊บกันดีกว่า
ลองก๋วยจั๊บ ชิมแบบไม่ต้องปรุง
อืม ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
สวย
ไม่รู้อะ
ลองอันนี้ก่อน ลองไส้ อืม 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 หอมความเป็นก๋วยจั๊บโบราณโบราณ เออ
ไส้นิ่มไหม
นุ่ม
เปื่อยเลยใช่ไหมไม่ต้องอย่างนั้น
เปื่อยแล้วไม่ ไม่มาก
อืม
โอเคกินแล้วโอเค
อืม
แต่ว่ามีความหอมของก๋วยจั๊บ ความเป็นโบราณของก๋วยจั๊บอยู่
อืม
โอเคเดี๋ยวเราเรามาชิมข้าวมันไก่กันบ้างเราจะมาชิม
อันนี้มาเดี๋ยวมาชิมนี่นะครับข้าวมันไก่ น้ำจิ้มมีหลายอย่าง เราเน้นพริกหน่อย เพิ่มความเผ็ดร้อน
เอมาฝั่งนี้ดิ มีเครื่องในด้วย
ชิมหนังไก่ก่อนไหม
สั่งพิเศษ
พิเศษเลยนะ อ่า อืม
อย่างนั้น
อร่อยนะน้ำจิ้มอร่อยนะ
มีความเป็นเต้าเจี้ยวใช่ไหม
อืมข้าวหอมดิ
โบราณ
จะได้จะได้ ข้างในใช่ไหม
ยังไงบ้าง รสชาติเครื่องใน
ไม่คาวอร่อยกรึบกรึบ จัดเลย
กรอบ หนังกรอบมาก จะมีความคล้ายครับ หมูย่างเมืองตรังแต่ความหวานมันจะน้อยกว่านิดหนึ่ง หวานน้อยกว่าเลยแหละ แต่ว่าสูตรโอเคเลย ใครคิดถึงตรังตอนนี้ยังไปจังหวัดตรังไม่ได้ มาภูเก็ตมาร้านนี้ก่อนนะคะกินแล้วจะหายคิดถึงตรังได้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปกินกันก่อนค่ะ
โอเคหมดเกลี้ยงนะครับหมดเกลี้ยงตามระเบียบเหมือนเดิม <laughs> ฟาดเรียบ
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็กินกันอิ่มแล้วนะคะ เราพาทุกคนมาเยือนเมืองตรัง ไม่ใช่ค่ะ เราก็ยังอยู่ในเมืองภูเก็ตนี่แหละค่ะ แต่ร้านอาหารร้านนี้เป็นสูตรที่มาจากเมืองตรังนะคะทุกคน ซึ่ง ชิมแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ โดยเฉพาะหมูกรอบนะคะทุกคน ซึ่งใครที่คิดถึงเมืองตรังสามารถมาลองทานได้นะคะ แต่ความหวานจะน้อยกว่าหมูย่างเมืองตรังนิดนึง แต่ความกรอบนี่ไม่แพ้กันนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนมาลองนะคะ ร้านนี้เปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเขาก็มีการย้ายไปเรื่อยๆ แต่ปัจจุบันนี้มาอยู่ที่ถนนหลวงพ่อ ตรงข้ามกับโรงเรียน
กาญจนดิษฐ์
กาญจนดิษฐ์วิทยา ค่ะ ทุกคนสามารถมาได้นะคะ ผ่านไปผ่านมาร้านจะอยู่ติดถนน คนก็จะอยู่หน้าร้านกันเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนสามารถมาลองได้ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่หกโมงถึงบ่ายสองนะคะทุกคน ร้านจะปิดแค่สองวัน ประมาณวันที่สิบสาม กับ ยี่สิบห้านะคะ ประมาณใกล้ๆนี้นะคะ เมื่อกี้สอบถามจากทางร้านแล้ว อาจจะปิด ประมาณนี้แต่ถ้า สิบสาม หรือ ยี่สิบห้า นั้นตรงกับเสาร์อาทิตย์จะไม่มีการปิดนะคะ ทุกคนสามารถมาทานได้ โอเคค่ะ วันนี้เราต้องไปกันก่อนแล้ว โอ้ยลืม อย่าลืมทุกคน อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะไม่ให้พลาดว่าครั้งต่อไปเราจะพาคุณไปที่ไหนกัน และถ้าทุกคนไม่รู้ว่าร้านที่เราไปอยู่ที่ไหน ตอนนี้เรามี เว็บไซต์แล้วนะคะทุกคน ด้านล่างนี้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท JannJann infinity ดอท คอม นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะคะ พิกัดร้านของแต่ละคลิปที่เราทำไปนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราต้องไปกันก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เอามาทำไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไว้ให้สักพักเดี๋ยวมันปิดเอง
ปิดกัน
เออ
อ๋อ พยายามหาออโต้อยู่
ใช่ไหมแล้วก็พอเนี้ย แล้วก็ทิ้ง
นะ
เดี๋ยวมันก็ปิดเอง
แต้ม ครับ